ต่อกันที่อีกคดีทางการเมืองนะคะศาลออกหมายจับกริชสุดา คุณะแสน พร้อมพวกอีกสองคน หลังถูกซัดทอดจัดหาอาวุธให้กลุ่มเสื้อแดงนำไปป่วนการชุมนุมกปปส.เตรียมประสานขอส่งผู้ร้ายข้ามแดนค่ะ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำตัวนายพีรพงษ์หรือธานินทร์ สินธุสนธิชาติ ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดทหารบกจังหวัดสระบุรี ในคดีอาวุธสงครามมาแถลงข่าว พร้อมระบุจากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การซัดทอดนางสาวกริชสุดา คุณะแสน หรือเปิ้ล นักกิจกรรมกลุ่มเสื้อแดงเป็นผู้จัดหาอาวุธปืนให้ ส่วนเครื่องยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า รับมาจากนายไม้หนึ่ง ก.กุนที ซึ่งถูกยิงเสียชีวิตสำหรับนำไปใช้ป่วนกลุ่มกปปส.ด้านพลตำรวจเอกสมยศยืนยันว่านายพีรพงษ์สารภาพด้วยความสมัครใจไม่ได้ถูกบีบบังคับ และเป็นการยืนยันว่านางสาวกริชสุดามีพฤติกรรมไม่น่าเชื่อถือล่าสุดศาลอนุมัติหมายจับนางสาวกริชสุดาและพวกอีกสองคน คือนายสมศักดิ์หรือน้องภูลสวัสดิ์ นางมนัญชยาหรือเมเกตแก้ว ข้อหาร่วมกันมีอาวุธปืน เครื่องกระสุน หรือวัตถุระเบิดที่ใช้เฉพาะในสงครามไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งนายสมศักดิ์ถูกจับกุมเมื่อเดือนมีนามิถุนายน ส่วนนางสาวกริชสุดาและนางมนัญชยา เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสืบสวนว่าหลบหนีอยู่ประเทศใด เพื่อประสานขอส่งตัวในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนค่ะ